สวัสดีทุกนะครับก็วันนี้น้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับก็จะพามาชมเป็น Toyota Vios นะครับเป็นรถแบรนด์ดังแบรนด์ดักแบรนด์หลักเลยนะครับที่อยู่กับเรามายาวนานนะครับเป็น Toyota Vios เครื่อง 1.5 นะครับทุกคนก็เป็นเครื่องที่แบบประหยัดน้ำมัน เครื่องอึดทนนาน แล้วก็วิ่งระยะไกลได้สบายๆเลยนะครับทุกคนวันนี้พาชมทั้ง 3 คันนะครับจะเป็นคันนี้ปี 17 แล้วก็คันนี้นะครับปี 2000 เท่าไหร่นะครับพี่ตากล้อง นี่ ปี 2013 นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 229,000 บาท เป็นเครื่อง 1.5e นะครับทุกคนตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 3-4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ และในส่วนของอีกคันหนึ่งเป็นปี 2017 ราคา 349,000 บาทนะครับทุกคนเป็นเครื่อง 1.5J นะครับ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ ประมาณ 6,000 กว่าบาทเนาะนี่เดี๋ยวพามาชมหน่อยพี่ตากล้องร้อนเนาะ นี่เดี๋ยวพามาชมหน่อยในส่วนของโฉมหน้านะครับของ Toyota นะครับก็ แบรนด์หลักแบรนด์ดังอยู่แล้วนะครับนี่ของ Toyota นะครับโลโก้แบบนี้เลยจะเป็นออก เป็นโฉมหน้าจะเป็นแบบตัว U เนาะเหมือนตัว U ตัว U นะครับทุกคนนี่ก็โฉมหน้าตัว U นะครับรถ Toyota มั่นใจได้อยู่นะครับแบรนด์ดีแบรนด์หลักอยู่แล้ว แล้วก็รถของเราอ่ะเสรีไทยรถสวยเกรด A อยู่แล้วนะครับทุกคนเคยที่แบบสนใจเดือนมีนานี้ต้องมีรถใช่ไหมรับไปเลยส่วนลด 5,000 บาทถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีก 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะครับ และดอกเบี้ยครับเริ่มต้นเพียง 2.89 เท่านั้นนะครับขับฟรีไปเลยอีก 90 วันนะครับฟรีดาวน์ไปเลยสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ ลูกค้า ว่าเราไม่มีประวัติจะฟรีดาวน์ได้ไหมนะครับถ้าลูกค้าแบบเอกสารที่มารายได้ชัดเจนเนาะก็ฟรีดาวน์ไปเลย ออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 6,500 บาท ออกรถได้รถไปเลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าออกรถไปก็จะได้เป็นป้ายสุราษฎร์ธานีนะครับ อ่ะมาชมคันแรกกันก่อน คันนี้ปี 17 ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 กว่าบาทนะครับนี่ ในส่วนของล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวยางก็ได้ยางใหม่แกะกล่องให้เลยนะครับ ตั้ง4เส้น ดอกยางหนาๆเลยนะครับนี่ สำหรับ Toyota Vios นะครับเครื่อง 1.5J เป็นรถที่แบบไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันหาที่จอดได้ง่ายนะครับ นักศึกษาก็ขับได้ หรือว่าจะซื้อให้ลูกก็ได้เนาะ แม่อยากให้ของขวัญให้ลูกเดือนมีนาคมนะครับเดือนแบบเดือนดีเดือนเด็ด แล้วก็แบบเดือนนี้ก็แต่งงานเยอะบวชเยอะนะครับทุกคนออกรถเยอะมากเลยนะครับ นี่ตัวไฟติดกระจกแบบนี้เลยนะครับ นี่รอบๆคันนะครับ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องเดี๋ยวเราพาไปชมฝั่งนู้นเนาะให้พี่ตากล้องพาไปฝั่งนู้น จะได้ดูรอบๆคันนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัว J และตัว E นะครับ นี่มีจุดเซ็นเซอร์นะครับสำหรับตัว J ด้านหลังด้วยนี่ตรงนี้เลย นี่ ข้างหลังตรงนี้เหมือนเราจะเปิดเราต้องเปิดจากภายในเนาะเดี๋ยว น้องกาฟิวไปเปิดให้ดูนะครับ ในส่วนของภายในตัวรถ นี่ในส่วนของด้านหลังก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับทุกคน นี่ โอ้โห ถือว่ากว้างมากเลยนะครับทุกคนก็เก็บสัมภาระใส่ของอุปกรณ์ต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดดูด้านในหน่อยโอ้นี่ล้อสเปรย์นะครับผมอุปกรณ์แม่แรงตัวนี้ก็เดี๋ยวก็จะดูแลเป็นอย่างดีเนาะรถนะครับนี่ดูเดิมๆโรงงานนะครับยางหนาๆเขาเรียกว่ายางยังคงสภาพได้ดีนะครับทุกคนนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกันความร้อนเนาะนี่มีติดรถไว้ดีมากนะครับทุกคน คือลูกค้าออกรถไปไม่ต้องกังวลนะครับพอเราก่อนจะออกไปเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีตรวจเช็ค30รายการ QC ถ่วงล้อโอ้โหเข้าศูนย์ทุกอย่างคือออกไปลูกค้าไม่ผิดหวังนะครับและออกไปคือเราไม่ได้ทิ้งเนาะเราไม่ได้ทิ้งลูกค้าลูกค้ามีปัญหาอะไรอยากสอบถามอะไรโทรมาได้24ชั่วโมงนะครับคุยได้ตลอดนะครับเดี๋ยวพี่ตากล้องไปดูให้พี่ตากล้องไปดูฝั่งนู้นหน่อยเราจะพาชมภายในหน่อยเดี๋ยวพี่ตากล้องเปิดดูฝั่งนู้นเนาะว่าตัวเบาะเป็นยังไงนะครับ นี่ ในส่วนของตัวเบาะนะครับมาในส่วนของเบาะผ้านะครับรอยตะเข็บ มันเป็นลายเขาเรียกลายหมากรุกใช่ไหม ก็ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับก็ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับในส่วนของตัวเบาะมาในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับขั้นบันได นี่ ก็สวยมากนะครับตัวนี้ก็ นี่ที่จุดเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ไอ เชื่อมบลูทูธอะไรได้ต่างๆนะครับก็ซื้อตัวแปลงมานะครับนี่ สวยมากนะครับในคอนโซลหน้าสีดำหน้าจอวิทยุนะครับนี่สวยมากเลยนะครับทุกคนอันนี้เขาเรียกว่า ถุงลม
แอร์แบ็ก
แอร์แบ็กเขาเรียกถุงลมเวลาเราเกิดเหตุอะไรต่างๆเนาะมันก็จะปั้ง <laughs> ใช่ครับนี่สวยมากนะครับพี่ตากล้องคือปีนขึ้นมาเลยนะครับทุกคนนี่มาได้ดูเลขไมล์คันนี้หน่อย 138,000 นะครับคือว่าไม่เยอะเนาะรถปี 17 และได้กุญแจ
แอร์เย็นมาก
รีโมทโอ้แอร์เย็นมาก <laughs> นี่ตัวฝ้านะครับผมตัวฝ้าใหม่มากอ่ะให้ดูภายในส่วนของห้องผู้โดยสารหน่อย นี่ในส่วนของผู้โดยสารก็เดี๋ยวเข้าให้ดูหน่อย โอ้โห คือกว้างมากอะครับนี่เขา คือขนาดคนขับอะปรับเบาะมาแล้วเนาะเขายังคือแบบกว้างมากอะทุกคนนี่คือแบบสบายเลยนั่ง ชิวๆนี่คือแบบรถสมมุติว่าแบบ คนขับซิ่งนะครับก็จับได้นะครับทุกคน คาดเข็มขัดได้ด้วยนะครับนี่ก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมรถใหม่มากรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรับประกันไม่แท้ 100% นะครับทุกคน นี่ ก็กว้างขวางมากนะตรงนี้ก็เก็บสัมภาระเก็บของเก็บตุ๊กตาได้ต่างๆครับตัวฝ้าก็ถือว่าใหม่มากมีที่จับตรงนี้ทั้งสองทั้งสี่ฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นสี่ฝั่งเลยนะครับทุกคนอ่ะไปชมราคาตัว E 200,000 กว่าบาทกันต่อนะครับ เดี๋ยวน้องฟิวพาไปชมในส่วนของตัว E ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้คือ ใหม่มากนะครับนี่ตัวนี้นะผมดวงไฟก็ถือว่ายังไม่เหลืองมากเนาะก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับในส่วนปี 13 นะครับนี่รอบๆคันนะครับตัวแม็กมาดูตัวแม็กหน่อย ตัวแม็กอลลอย เดิมๆเลยได้แม็กได้เป็นแม็กเลยนะครับตัวนี้แม็กอลลอยเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้เป็นปี ยางปีโอ้โหทุกคน ยางปี 2024 นะครับทุกคนคือยางปีนี้เนาะ ยางปีนี้นะครับเดี๋ยวพี่ดักก็พาไปดูฝั่งนู้นหน่อยนี่ไฟทับทิมติดกับด้านข้างนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูฝั่งนี้หน่อย นี่ โอ้โหตัวเบาะมาในส่วนของเบาะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูหน่อย ตัวนี้ปี 2013 นะครับพี่ตากล้อง นี่ตัวนี้นะครับมาในส่วนของตัวเบาะ หนัง โอ้ยเสียงเพลงโอ้ยเสียงเพลงดังมากทุกคน เดี๋ยวเบาหน่อย เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยเพลงดังมากเปิดนิดเดียว ตัวเบาะมาในส่วนของเบาะสีเขาเรียกว่า สีเบจเบจสีเนื้อ ออกเบจออกเนื้อเนาะ นี่ตัวเบาะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าทุกคนนี่จะอยู่แบบนี้รถ Vios ปี 2013 นะครับ นี่คอนโซลนั้นนะ
แอร์เย็นจนผมปลิวอะ
แอร์เย็นมากนะครับโอ้ยนี่มันจะขึ้นตรงนี้ด้วยทุกคน นี่เกียร์ R นี่ เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D D3 D2 L โอ้โหทุกคนนี่ จะขึ้นตาม step เลย เข้าเกียร์ว่างนะครับทุกคนนี่ประตูเปิดอยู่หรือว่าระบบเตือนต่างๆนะครับประตูเลขไมล์นะครับนี่น้ำมัน นี่ก็หรูดูหรูมากเนาะในส่วนของปี 13 นะครับผมก็ออกแบบมาไม่เหมือนใครนะครับถ้าปีใหม่มันจะอยู่นี้แล้วเนาะปีนี้จะอยู่นี้มันก็ดูแบบสบายตาเนาะตรงนี้เนาะ นี่ ก็จะเป็นหนังหมดเลยนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ เฮ้ยดูตรงนี้หน่อยคือ โอ้ยเก็บแก้วน้ำได้ด้วย เก็บแก้วน้ำได้ด้วยทุกคนอันติกยังไม่มีนะครับทุกคนอันติกมีแค่ตรงนี้นะครับไม่ได้มีเอ้ยตรงนี้ก็มีนะครับนี่เก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คอนโซลคือตรงนี้อ่ะปี 13อ่ะถือว่ายังใหม่มากเลยนะครับถือว่าใหม่มากๆเลยนะครับทุกคน นี่เราถ่ายกันยาวๆเลยคลิปนี้10 นาทีไปเลยนะครับทุกคนตรงนี้คอนโซลคือแบบสีดำแอร์ปรับ2ตรงนี้ครึ่งไม่ถึงครึ่งครึ่งนิดนึงเย็นมากอ่ะ ตัวฝ้าหน่อยโอ้โหมีกระจกด้วยปี 13คือว่าได้แบบ เหมือนได้รถปีใหม่ไปเลยอะครับทุกคน เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของ เฮ้ยกุญแจรีโมทด้วย โอ้โหไม่ง่ายนะครับทุกคนระบบไฟฟ้าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังหน่อย ในส่วนของด้านหลังนะครับทุกคน นี่ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็กว้างขวางมากนะครับเก็บสัมภาระได้ด้วยแขวนแก้วน้ำได้ด้วย ตรงนี้เขาเรียกว่าเดี๋ยวหาที่เปิดแป๊บนึงนะครับตั้งแก้วน้ำได้ด้วยคือหรูกว่ารถปีใหม่อะครับทุกคนคือ คันนี้คือที่เคยอะแบบได้ไปอะ คือไม่เสียใจเลยคันนี้อ่ะให้ดูคันสุดท้ายอีกคันหนึ่ง ดูแบบคร่าวๆอ่ะเปิด ได้ลูกค้าดูแต่ว่าลืมเปิดนี่
อ๋อเป็นวีออสเลย
วีออสเลยตรงนี้พรมหนังเลยเฮ้ยเป็นพรมหนังเลยทุกคน โอ้โหล้อสเปรย์อุปกรณ์แม่แรง
ไม่เคยใช้งานได้เลยเหรอ
ไม่เคยใช้งานคือ
ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ
ใหม่เอี่ยมใหม่มากอะทุกคนนี่พี่ตากล้องว่าใหม่มากคือเราอะไม่ได้คือก่อนที่จะมาถ่ายอะไม่ได้มาดูตัวรถเลยว่าจะอยู่ยังไงคืออยากถ่ายรถตัวไหนก็คือถ่ายเลยคือลูกค้าก็จะได้เห็นเลยว่าสภาพรถตอนนั้นอยู่ยังไงนะครับคือรถบางคันก็ให้ดูแบบนั้นเลยเพราะทุกคันอ่ะออกไปก็จะไปล้างไปบิ้วไปทำความสะอาดไปเช็คตรวจเช็ค30รายการต่างๆนะครับเนี่ยดูคันนี้นิดนึง นี่วีออส แบบเคยนะ กระซิบนิดนึงเผื่อรถอ่ะอยู่สาขากรุงเทพคือลูกค้าจองสาขากรุงเทพรถยังไม่ลงมาสุราษฎร์นะครับลูกค้าอยากใส่สเกิร์ต บอกน้องฟิว เดี๋ยวน้องฟิวส่งไปให้เลือกนะครับว่าจะใส่สเกิร์ตแบบไหนนะครับแล้วก็ราคาก็ถูกกว่าท้องตลาดนะครับทุกคนนี่เหมือนคันนี้ใส่สเกิร์ตทั้งคัน นี่ ใหม่มากนะครับตัวนี้โอ้โหตัวไฟติดกระจกตัวแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานยางใหม่แม็กใหม่ไฟตัดหมอกนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนิดนึงก่อนจะปิดเลย นี่สวยมากนะครับ คันนี้น้องฟิวยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวขอดูภายในนิดนึงมาในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ด้วยทั้ง4บานเลยเดี๋ยวเราให้ดูภายในนิดนึงคันนี้ยังไม่ได้แบบเห็นเลย รถเพิ่งเข้ามาโอ้โหเบาะหนัง สีดำเฮ้ยเบาะตัวเบาะสวยมากครับทุกคนนี่เป็นลายเส้นนะครับตรงนี้ หอมอะไรวะทุกคน หอมมากครับ นี่โอ้โหกุญแจ หากุญแจสักครู่นะครับสตาร์ทดูหน่อย โอ้โหตัวนี้เลขไมล์ 96,836 นะครับหน้าจอ touch screen อุ้ย Toyota ขึ้นมาเลยทุกคน โอ้โห ตรงนี้โอ้โหระบบแอร์เฮ้ยตัวท็อปเลยไหมเนี่ย ตัวท็อปเลยทุกคนตัวนี้นี่ สวยมากนะครับนี่หน้าจอ touch screen นะครับถุงลมต่างๆนี่ตัดด้วยสี
พิงโก
จิงโกนะครับ
พิงโก
โอ pink gold เดี๋ยวเราให้ดูห้องผู้โดยสารแล้วก็เราปิดจบกันนะครับทุกคนนี่ห้องผู้โดยสารห้องผู้โดยสาร เฮ้ยสวยมากเลยทุกคน นี่เก็บสัมภาระได้ด้วยตรงนี้นี่เห็นไหมรถปีใหม่ขนาดตัวท็อปยังไม่มีที่แขวนน้ำ <laughs> ตัวเก่าแต่ตัวนี้ใหม่มากตัวเบาะคือตัวเบาะอ่ะผมชอบมากเลยนี่ ทุกคนถ้าแบบสังเกตดูนี่ มันเป็นลายเส้นอ่ะ เป็นหนังคือแบบหนังเรียบอะเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เอ้ยตัวเบาะคือนั่งเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับทุกคน เฮ้ยตัวเบาะคือสบายมาก เฮ้ยสบายมากเดี๋ยวเปิดให้ดูห้องดูด้านหลังนิดนึง ใส่สเกิร์ตทั้งคันตัวนี้ โอ้โหสวยมากทุกคนนี่ด้านหลัง เฮ้ยมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ นี่สวยมากเคยที่แบบตามหาอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปแจ้งโปรโมชั่นกันหน่อยนะครับพี่ตากล้อง คือรถ เยอะมากนะครับทุกคนนี่ รถเยอะมาก มีทุกแบบ เคยสนใจ จองเพียง 999 บาทเดือนมีนาต้องมีรถ รับไปเลยส่วนลด 5,000 บาทถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลรับไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.89 ถ้าลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์กับฟรี 90 วันนะครับดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของผู้ซื้อนะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับติดต่อน้องกาฟิวที่เบอร์ 0657400689 นะครับ 0657400689 นะครับโทรมาได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้น้องฟิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย